ถึงจะมีแผนว่าจะเอาไดดีนี้ดันขึ้น Supreme ก็เถอะแต่ว่าเวลาว่างนี้แทบไม่มีเลย วันนี้ก็อยู่กับ Butterfly นะครับ มาดูกันว่าเกมนี้เราจะเจอใครบ้างนะ โอ้โห อะไรวะน่ะโมเลน เอมิลี่ป่าด้วยนะครับ เคสแล้วก็อาต้านะ โอ้โห ตัวตก meta ทั้งนั้นเลยไม่ใช่เหรอเนี่ย มาฟาร์มป่าดีกว่านะทุกคน เกมนี้นี่ก็ชิวๆนะครับ อยู่ใน rank Diamond นะ 5 ดาว ก็ยังไม่เจอตึงเท่าไหร่นะครับ บางทีอาจจะเจอ bot เลยด้วยซ้ำนะบางที เริ่ม buff ฟ้าไปครับ ลากเข้าพุ่มครับ เอาแล้วเดินกลับทำแมวอะไรแล้วโถเอ้ย มาเล่นเลนล่างกันสักหน่อยวันนี้นะ จริงๆเนี่ย rank นี้ผมไม่ค่อยกลัวแล้วก็กังวลเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องรอ rank สูงๆนะอาจจะเจอตึงนะครับ อาตาอยู่ป้อมนะ เอ้ยแล้วเลนกลาง ยังไงครับจังหวะนี้ครับแรดครับห้าวจัดเลย skin แพงซะด้วย มาดูกันนะครับว่าพี่แกจะแหลมหรือเปล่าแล้วแหลมครับ จังหวะนี้เรียบร้อยครับ ulti ไปเลย โอ้โห เวลาได้ kill ไปไม่เป็นไรครับ มาแวะเติมเลนสักหน่อยครับ เลนล่าง ต้องเก็บ stack นะครับ เก็บ stack ไว้2 stack นะครับ เวลาเล่นบัตนะ เก็บไว้ตลอดนะ อ้าวแล้วเคสแหลม เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ครับ หลุดมาได้นะครับ ตรงนี้ อ้าว เอมิลี่ครับ จังหวะนี้โดนวีล่าไล่ครับ เราไปตามเก็บเลยครับ ไปตามลาดครับ อ้าวลาดไม่ทัน โอเค ขึ้นมาทำไมวะเนี่ย แผ่นนี้ค่อนข้างดีนะครับ คือแบบว่ามี object ให้บัตเก็บเยอะมากเลยนะ บัตสามารถเก็บ stack ได้แบบง่ายๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแลดครับ ต้องได้แล้วครับวันนี้ โอ้โห ไม่ได้สักตัว อ้าวอาต้าครับ อาต้าทำไมครับ อาต้าทำไมครับ จังหวะนี้ อ้าว เราช่วยอย่างนี้เรียบร้อยครับ อ้าว แล้ว stack ครบมาอย่างนี้ครับ เข้าเลยครับ อ้าว ไอ้แก่นี่ไม่กลับบ้านเรียบร้อย ยังไงครับ เคสแปลงร่างครับ ไม่ต้องห่วงครับ บัตเราเจาะก่อแรงครับ เอาพลังแฝงเจาะก่อมาครับ เรียบร้อยครับ ยืนมอบเลย เก็บ triple kill ไปได้นะ จังหวะนี้ โห ไปเก็บ object แป๊บเดียว แวนนี่โคตรแรงนะครับ ต้นเกมนะ ยืนกับกิลเดอร์นี่ไม่มีใครเอาลงนะ แล้วก็มายืนชิวๆครับ แล้วเอมิลี่ยังไงครับ จังหวะนี้รอเลยครับ เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าครับ เข้าครับ ไม่กลัวครับ ต้นเกมไม่มีตัดเลือดครับ แล้วอาต้าแหลมมาก อาต้าแหลมมาก แล้วลุงแก่นี่ก็แหลมครับ เรียบร้อยครับ เก็บไป3ครับ จังหวะนี้เอาแรดโอ้แรด ulti หนีไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ มีเคสอยู่ เราเดินรอเลยครับ เก็บ stack ก่อนนะ ต้องเก็บให้ครบ3 stack นะครับ จะได้เข้าไฟง่ายๆนะ แล้วแรดยังไงครับ แรดยังไง มายืน warp หน่อยดีกว่า มา นี่ยืน warp เลย อุ้ย นี่ skin แพงครับ เช่ามานะ ยืน warp เลย ยืน warp เลย เอาแล้วอาต้ายังไง อู้เรียบร้อย หาย เพื่อนเราก็ยืนเก็บไปครับเรามายืน warp อย่างเดียวนะเกมนี้ นี่ warp โชว์ของแพงครับเช่า3 วันนะ เอาเพื่อนก็ warp ว่ะเอาแล้วเลนกลางมีเอมิลี่นะครับ มาเติมสักหน่อยนะอะไรเข้าไหม ไม่เข้านะครับได้แค่สกิดนะ อุ้ยมันประกันเยอะมากเลยว่ะ เอาแล้วเคสมาครับเคสมาครับจังหวะนี้ถอยไหม ถอยไหมถอยก่อนไหมเพื่อนถอยก่อนไหมไม่มีแตกว่ะเอาโอเคเอาปลาไหลเข้าอย่างนี้เอาปลาไหลเข้าอย่างนี้เอาเรียบร้อยเรียบร้อยเป็นรูไหมเรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่มีแดงเลือดมีแดงเลือดมันไม่มีตัดเลือดไม่มีตัดเลือดเรียบร้อย จังหวะนี้เหลืออาต้าคนเดียวเก็บแตกกับคีบครับไหลครับไหลครับเรียบร้อยเมกา เอาเฮ้ย เมกากลัวเพื่อนเมกากลัว ฮัลโหล โอ้ไม่เป็นไรตีป้อมไปครับ ฝั่งตรงข้ามเกิดแล้วเคสมาครับจังหวะนี้ครับซีซีไปครับแล้วไม่มีเอ็นไหลแล้วขอเมกาเหอะ จังหวะนี้ครับรอไหลครับ เก็บไปหนึ่งครับจังหวะนี้เอมิลี่เข้าครับเรียบร้อยเก็บไปสองครับเอาแรดมาแรดมาแรดแหลมแรดแหลมเรียบร้อยเก็บไปสามครับไอ้แกนี่ไอ้แกนี่ลายเดิมเลยเรียบร้อยเก็บไปสี่ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายเมกาครับอ้าว ทำไมมันเก็บยากเก็บเย็นขนาดนี้ฮะยืน warp เลย ฟาดคิวครับไอ้น้องยังไงครับกันป้อมกันไม่ทันหรอกจบแล้ว แล้วไม่กล้ากลัว แล้วไม่กล้ากลัว แต่ แล้วไม่กล้ากลัว โอ้ยขึ้นดาวไปครับ นี่ชื่นใจ ไม่ได้คว้าอ่ะทำไมกูไม่ได้ไม่กล้าไม่กล้ากูอยู่ไหนอ่ะ เอาเฮ้ย